สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ต้นพลับพลึงนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น พลับพลึงพันธุ์ยักษ์นะครับเพื่อนพลับพลึงพันธุ์ใหญ่นะครับ ดูลักษณะใบเขาครับ ต้นพลับพลึงใบเขาจะ แหลมๆยาวๆแบบนี้นะครับเพื่อนนี่ครับ สีเขียวๆแบบนี้นี่เรียกว่าต้นพลับพลึงนะครับเพื่อน ครับนี่ผมเพิ่งเอามาปลูกได้2ต้นนะครับ ตรงนี้ครับเริ่มโตแล้วครับเพื่อนนี่ครับลักษณะต้นนะครับ นี่เป็นก้านแบบนี้นะครับเพื่อน แล้วก็จะแตกกอขึ้นมา แบบนี้ครับเพื่อน นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ขึ้นมาเป็นต้นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะครับพันธุ์ยักษ์นะครับเพื่อน ตอนนี้ยังไม่ออกดอกครับเพราะว่าเขายังกำลังโตครับเพื่อน พลับพลึงมันจะมีหลายสีนะครับเพื่อน สีขาวสีชมพูนะครับ ต้นนี้จะเป็นสีออก ชมพูชมพูเข้มๆนะครับเพื่อน สองต้นนี้นะครับ เป็นพันธุ์ใหญ่ครับเพื่อน การขยายพันธุ์เขาก็เวลาเขา โตเต็มที่มีดอกมีอะไรเขาก็จะแตกหน่อข้างล่างนะครับเพื่อน เนี่ยขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยครับเราก็สามารถแยกหน่อ ของเขาเนี่ยนำมาปลูกครับเพื่อน อันนี้ผมก็เอาหน่อมาจากต้นใหญ่นะครับ ขอเข้ามาอีกทีเพื่อนครับ ผมเห็นมันสวยดีผมก็เลยขอเข้ามาปลูก2ต้นนะครับเพื่อนนี่ครับ เลยเริ่มโตแล้วครับ ทนแรงครับเพื่อน น้ำนิดหน่อยเขาก็อยู่ได้ครับใบเขาเขียวสวยครับ นะครับ ขยายพันธุ์ง่ายครับ รอเขามีหน่อครับเขาแตกหน่อเหมือนต้นหอมนะเพื่อนถ้ามีต้นหอมเขาแตกหน่อจะไม่เอาหน่อแบบนั้นไปปลูกได้ครับ นี่นะครับใบเขาสวยครับ ถ้าเขาออกดอกก็จะสวยนะครับทนแรงครับต้นใหญ่ ข้อควรระวังของดอกพลับพลึงก็คือหนอนนะครับเพื่อนๆชอบไปกินตรงแกนกลางต้นเขาตรงนี้ครับ นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตว่ายอดเริ่มเหี่ยวนะครับเนี่ยตรงกลางเพื่อน ยอดมันเริ่มเหี่ยวนะครับหรือว่าเป็นสีดำๆเพื่อนๆสันนิษฐานเลยว่าจะมีหนอนเข้าไปกิน ตรงกลางยอดเขาแบบนี้นะครับให้เพื่อน รีบกำจัดหนอนเลยนะครับถ้าไม่รีบกำจัดปุ๊บมันไปกินแกนกลาง ของต้นตรงนี้นะครับมันจะทำให้ต้นนั้นพลับพลึงนั้นเน่าแล้วก็ตายในที่สุดครับเพื่อนๆต้องรีบกำจัดนะครับ ถ้าเจอ หนอนกินตรงนี้นะครับ โรคของเขามีแค่นี้เองครับมีหนอนมาเจาะกินแกนกลางเขาครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆนี่ครับผมมี2ต้นดูครับเพื่อนสวยงามครับต้นใหญ่ อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่นะครับอันนี้ยังไม่โตนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆ นะครับ หามาปลูกไม่ยากครับเพื่อนๆ เยอะแยะครับ ปลูกแล้วก็เป็นไม้ประดับบ้านได้เลยนะครับเพื่อน เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ